สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดวิโรจน์ชวนสรยุทธกรี๊ดออกมาลั่นเห็นคนทุจริตออกมาดิ้นมันฟินมากๆนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลออกมาพูดคุยในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอกับสรยุทธ สุทัศนจินดาถึงประเด็นร้อนแรงหลังเจ้าตัวออกโรงแฉเรื่องส่วยสติกเกอร์ส่วยทางหลวงที่บรรดารถบรรทุกติดสติกเกอร์รูปกระต่ายพระอาทิตย์เป็นสัญลักษณ์ที่รู้กันกับเจ้าหน้าที่เวลาต้องเจอด่านตรวจด่านชั่งน้ำหนักหากคันไหนติดสติกเกอร์นี้แปลว่าจ่ายส่วยแล้วผ่านตลอดนายวิโรจน์บอกว่าหลังจากออกมาแฉเรื่องนี้มีคนแคปแชทในไลน์มาให้ดูว่ามีคนทุรนทุรายดิ้นรนสั่งให้รถทุกคันแกะสติกเกอร์นี้ออกพยายามจะเอาตัวรอดมีสายปริศนาพยายามโทรมาเคลียร์ซึ่งตนฟังแล้วไม่มีเหตุผลก็ตัดสายไปเวลาเห็นคนพวกนี้ดิ้นรนมากๆตนฟินมากๆมีความสุขสารเอนโดรฟินในร่างกายมันหลั่งอยากให้ทุกคนมาร่วมกรี๊ดออกมาเพราะฟินจริงๆสรยุทธยังบอกว่ามีการไปเปรียบเปรยวิโรจน์ว่าเป็นอุกกาบาตเพราะพุ่งชนทุกอย่างแต่จริงๆตนมองว่าเขาเป็นดาวเคราะห์น้อยมากกว่าดาวเคราะห์น้อยดวงใหญ่กว่าอุกกาบาตเยอะถ้าเวลามันพุ่งชนสักทีไม่ได้เป็นแค่วงระยะแคบๆแต่มันเละกันหมดซึ่งวิโรจน์ก็พยักหน้าเห็นด้วยแล้วยังบอกว่าชั้นบรรยากาศก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยเมื่อถูกถามว่าออกมาแฉแบบนี้กลัวหรือไม่วิโรจน์บอกว่าไม่อยากให้ทุกคนกังวลว่าคนพูดความจริงแล้วจะต้องกลัวว่าจะต้องถูกทำร้ายถูกอุ้มถูกเก็บตอนนี้คนที่กลัวควรจะเป็นพวกที่ทำผิดเพราะถ้าผมเป็นอะไรไปคนที่น่าสงสัยที่สุดก็คือคนพวกนั้นอยากฝากถึงแฟนๆต่อจากนี้เปลี่ยนจากคอมเมนต์ว่าเป็นห่วงนะระวังตัวเองด้วยนะมาเป็นคอมเมนต์ว่าถ้าวิโรจน์หรือพรรคก้าวไกลเป็นอะไรไปมึงเจอกูเพราะตนเชื่อว่าประชาชนนี้แหละคือผนังทองแดงกำแพงเหล็กที่จะช่วยปกป้องคุ้มครองให้ตนได้ทำหน้าที่ได้อย่างปลอดภัยขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ